บ้าบออยู่ในที่ไหนก็ตามในต่างประเทศนั่นคือมีสองทางหนึ่งคืออายประเทศชาติกูแล้วมึงทำถอยสตุนรุนจติรสยมต่ำสามเขามองเราแล้วอบไอ้กบ่นนอกไอ้หาไอ้ก,กระจอก ขอ oh, ฝากไปถึงพี่น้องนะครับที่ไปแสดงอะไรในต่างประเทศนะไปคนเดียวมึงก็คือคนไทยจำไว้เลยตัวแทนประเทศชาติเลยยิ่งมึงแสดงอะไรที่สาธารณะเขาไปทำอะไรบ้าๆบอๆอยู่ในที่ไหนก็ตามในต่างประเทศนั่นคือมีสองทางหนึ่งคืออายประเทศชาติกูสองคือทำให้ประเทศชาติดูดีนั่น เขาเรียกว่าใครก็ตามที่มีรสนิยมในระดับสากลรู้จักความงามในระดับสากลจงไปแสดงเถอะไม่ว่าศาสตร์ด้านไหนก็ตามแสดงแล้วทําให้บ้านเมืองเราดูดีทําให้เขามองคนไทยเป็นคนที่มีรสยมดีแต่ถ้าเราไปแสดงอะไรบ้าๆบอๆอยู่ในที่สาธารณะเขา แล้วมึงทำถอยสตุลุนจตดรยสยมตำสามเขามองเราแล้วอบบอีกบ่นนอกไอ้หาไอีก,กระจอกขี้หายไอ้นี่มันทำอะไรบ้าบอกเขาแตกมันเป็นใครโอ้โหยังไงนะมันก็รู้ว่าเป็นคนไทยยังไงมันก็รู้ว่าเป็นคนประเทศไหนดังนั้นจงอย่าหาทำถ้าเราไม่เก่งจริงไม่ดีจริงไม่เข้าใจความงามในระดับสากลจริงๆจง,จง,จงอย่าไปทำนะ ไปเที่ยวเถอะไปเที่ยวแล้วก็อยู่ในกฎระเบียบของเขานั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดของการเป็นตัวแทนคนไทยเป็นนักท่องเที่ยวของคนไทยที่มีคุณภาพแต่ถ้าไม่แสดงปั๊บนี่จําไว้เลยมึงจงมองตัวมึงเองสะว่ามึงเป็นคนเก่งจริงไหมถ้าไม่เก่งนะจงอย่าทำอย่าไปตำบ้าบอคอแตก เพื่อเอายอดวิวของตัวเองในประเทศไทยเนี่ยมึงสวยจงอย่าทำถ้ามึงไม่เก่งจริงทำอะไรเล่นๆในประเทศไทยให้คนไทยด่าก็ยังดีกว่าให้ต่างประเทศด่าจำไว้นะฝากหน่อยไอ้แกเป็นห่วงบ้านเมืองอกูเหนื่อยจริงเลยกับความงี่เงา่าความไม่รู้จักตัวตนของตัวเองความไม่รู้จักการรักษาชื่อเสียงของประเทศนะ จำไว้เลยคนคนเดียวก็คือทําลายประเทศได้คนคนเดียวก็คือทําให้ประเทศเราดูดีนะให้คนยกย่องคนในชาติของเราได้เช่นกันฝากหน่อยนะเอออ่าเอ้ย,อย,อ,ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆกับทางคมะลึกออนไลน์นะครับ